สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบของผม ชุดควบคุมวงจรควบคุมโซลาร์เซลล์หมุนตามแสงแบบ 2 แกนนะครับ ควบคุมด้วย ESP32 พร้อมบอร์ด L298N ในการขับมอเตอร์ครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้นะครับเราก็ได้ใช้ในส่วนตัว ESP32 นะครับเป็นตัวประมวลผลหลักครับ เนื่องจากตัวนะครับไมโครคอนโทรลเลอร์ ESP32 นั้นนะครับมีพอร์ตอนาล็อกที่สามารถที่จะทำการนำ interface กับตัวเซนเซอร์นะครับในการตรวจจับความเข้มของแสงในแต่ละระนาบต่างๆ ซึ่งในที่นี้ครับเราจะใช้ในส่วนตัวเซนเซอร์ LDR ขนาดนะครับอยู่ที่ประมาณ 10มิลลิเมตรนะครับต่อเป็นลักษณะเป็นแบบครึ่งวงกลมทั้งแกน x แล้วก็แกน y นะครับโดยในส่วนตัววงจรเซนเซอร์นั้นก็จะทำการต่อ divider นะครับเป็นวงจรอนุกรมนะครับกับ R divider นะครับหรือว่าวงจรแบ่งแรงดันนะครับอยู่ที่ประมาณ 1K ครับเพื่อทำหน้าที่ในการแบ่งแรงดันที่ตกคร่อมนะฮะในส่วนของตัวเซนเซอร์ LDR นั่นเองครับโดยครับถ้าเกิดมีแสงมาตกกระทบตัวเซนเซอร์ LDR ณตัวไหนนะครับถ้าเกิดแสงณมุมนั้นมีค่ามากที่สุดก็จะทำให้ค่าความต้านทานของ LDR นั้นต่ำสุดด้วยเช่นกัน ก็จะทำให้แรงดันที่ตกคร่อมเป็นลักษณะของตัววงจร divider ซึ่งอนุกรมกับตัวค่า resistor 1K นั้นนะครับทำให้แรงดันตกคร่อมส่วนของตัว LDR นั้นลดลงด้วยนะครับฉะนั้นเราจึงสามารถที่จะนำแรงดันตรงส่วนนี้ครับป้อนเข้าสู่ขา Analog to Digital Converter ของตัว ESP32 จึงและทำการคำนวณนะครับและสั่งให้ตัวบอร์ด L298N นั้นทำการขับมอเตอร์ ซึ่งมอเตอร์เราจะใช้ทั้งหมด 2 ตัวด้วยกัน เนื่องจากว่า นะส่วนของตัววงจรตรงส่วนนี้ก็จะเป็นวงจรควบคุมโซลาร์เซลล์หมุนตามแสงแบบ 2 แกนนั่นเองครับซึ่งก็จะแบ่งในส่วนตัวเซนเซอร์เป็นระนาบทั้งแกน x แล้วก็แกน y นั่นเองครับในขณะที่ตัวมอเตอร์หมุนครับทางผู้ใช้งานต้องทำการติดตั้งในส่วนของค่า VR หรือนะครับในส่วนของตัวเซนเซอร์ในการ track ค่านะครับการหมุนของตัวมอเตอร์ ไว้อีกข้างหนึ่งของโซลาร์เซลล์นั่นเอง ฉะนั้นครับจึงสามารถที่จะทำการรับรู้นะมุมองศาการหมุนของนะครับตัวมอเตอร์ของแผงโซลาร์เซลล์ได้ เมื่อถึงนะครับหมุนถึงจุดตามที่เราต้องการเอาไว้แล้ว ซึ่งก็จะมีเป็นมุมค่าต่างๆกัน ก็สั่งให้ตัวนะครับ ESP32 นั้นทำการสั่งให้ตัวบอร์ด Drive L298N นั้นทำการหยุดขับมอเตอร์ มอเตอร์ก็จะหยุดหมุนนั่นเองครับ ซึ่งในส่วนตัววงจรตรงส่วนนี้นะครับใช้ไฟเลี้ยงอยู่ที่ประมาณ 12 โวลต์ครับ โดยเราจะจ้ำในส่วนตัวอะแดปเตอร์ขนาด 12 โวลต์เข้าสายดำแดงตรงส่วนนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะทำการต่อพ่วงนะครับในส่วนของตัวบอร์ดนะครับ Uno นะครับ โดยใช้แจ็คอะแดปเตอร์เท่านั้นนะครับ ตัวบอร์ด Arduino Uno ตัวนี้นะครับไม่มีผลในการทำงานนั่นเองครับ แรงดันตรงส่วนนี้ก็จะถูกต่อเข้าสู่นะครับตัวแบบบอร์ด L298N นะครับ ก็จะทำการแปลงแรงดันลงมาเหลืออยู่ที่ประมาณ 5 โวลต์นะครับทำการจ่ายให้กับตัวบอร์ด ESP32 แต่ถ้าเกิดเพื่อเสถียรภาพในการทำงานของตัวบอร์ดให้ดีที่สุดก็แนะนำให้ต่อแหล่งจ่ายไฟ 5 โวลต์เลี้ยงบอร์ด ESP32 ด้วยเช่นกัน เพราะว่าในขณะที่ตัววงจรทำงานมันจะกินกระแสค่อนข้างเยอะนั่นเองครับ ซึ่งทางผู้ใช้งานก็สามารถที่จะนำส่วนของตัวระบบควบคุมตรงส่วนนี้นะครับ ซึ่งเป็นระบบควบคุมโซลาร์เซลล์หมุนตามแสงแบบ 2 แกนเนี่ยไปติดตั้งกับตัวแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็โครงตัวโซลาร์เซลล์เองได้เลยนะ ซึ่งตรงส่วนนี้เราจะใช้ ESP32 เนื่องจากว่ามันมีพอร์ต Analog Input ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับ สำหรับการทดสอบนะครับในที่ผมก็จะทำการจ่ายไฟเลี้ยงให้กับตัวบอร์ด ESP32 ไว้แล้วนะครับเป็น USB 5 โวลต์และจะทำการจ่ายแหล่งจ่ายประมาณ 12 โวลต์เข้าสู่ตัวบอร์ด L298N เพื่อทำหน้าที่ในการขับตัวมอเตอร์ ซึ่งมอเตอร์ที่ทางลูกค้าให้มาก็จะเป็นมอเตอร์ขนาดประมาณ 12 โวลต์นั่นเองครับ ซึ่งตรงส่วนนี้อาจจะต้องไปทำเฟืองเพิ่มหรือทำสายพานเพิ่มเพื่อให้ตัวมอเตอร์นั้นมันหมุนช้ากว่านี้นิดนึงครับนี่มันจะค่อนข้างหมุนไปเร็วนิดนึงครับ เมื่อเราพร้อมแล้วนะเดี๋ยวผมจะทำการเปิดแหล่งจ่ายไฟเข้าสู่นะครับตัวโปรเจกต์ของเราใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับ เมื่อเราจ่ายไฟเข้าไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่านะครับแสงนะครับมันมาตกกระทบตัวเซ็นเซอร์แล้วมอเตอร์หมุนนะครับ ให้เราลองหมุนตัว VR นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับในตัวนี้นะครับ ให้หมุนตัว VR จนกว่าตัวมอเตอร์จะหยุดหมุนนะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะแบ่งเป็นมอเตอร์แกน X แล้วก็มอเตอร์แกน Y นะครับ แล้วก็ส่วนของตัวเซ็นเซอร์แกน Y แล้วก็เซ็นเซอร์แกน X อยู่ตรงนี้นะครับ ในที่นี้ผมจะลองใช้นะฮะในส่วนของตัวโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับ เป็นไฟฉายส่องนะครับลองส่องที่ตัวเซ็นเซอร์ดูเราก็จะเห็นว่าในขณะที่ไฟฉายนะครับส่องที่ตัวเซ็นเซอร์แกน X นะครับ มอเตอร์แกน X ก็จะหมุนนั่นเองครับ ให้เราลองหมุนตัวเซ็นเซอร์ตัว VR ตรงส่วนนี้นะครับ จนกว่ามอเตอร์จะหยุดหมุนนะครับ นะครับ เมื่อมอเตอร์หยุดหมุนแล้วนั่นแสดงว่านะครับถึงจุดมุมที่เราต้องการแล้ว ฉะนั้นเนี่ยการติดตั้งเนี่ยทางผู้ใช้งานต้องติดตั้งส่วนของตัวมอเตอร์ไว้ฝั่งหนึ่งของแผงโซลาร์เซลล์และเซ็นเซอร์ track การหมุนของตัวโซลาร์เซลล์ไว้อีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้รับรู้การหมุนนั่นเองครับ ถ้าเกิดเราลองเปลี่ยนมุมนะฮะในส่วนของตัว LDR และลองหมุนตัวเซ็นเซอร์ดูนะครับ มอเตอร์ก็จะหยุดหมุนนะครับ เพราะว่าเราจะใช้เซ็นเซอร์ VR ตรงนี้เอาไว้สำหรับในการ feedback หรือว่ารับรู้การหมุนของตัวแผงโซลาร์เซลล์หรือว่าและก็มอเตอร์นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนแกน Y นะครับ หลักการก็เหมือนกันครับนะถ้าเกิดว่า ตัวมอเตอร์นะครับ สักครู่นะครับ นี่นะครับ ซึ่งทั้งแกน x และแกน y เนี่ยมันจะทำงานได้พร้อมกันเลยนะครับ ฉะนั้นแผงโซลาร์เซลล์ของเราก็จะหมุนทั้ง 2 แกนพร้อมกันขึ้นอยู่กับว่าแสงนั้นจะไปตกกระทบณจุดไหนของตัวเซ็นเซอร์ได้มากที่สุดนั่นเองครับเนื่องตรงส่วนนี้นะครับทางผู้ใช้งานก็จะทำการจัดในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ LDR เป็นขนาด 10 มิลครับก็จะทำให้เสถียรภาพในการรับแสงเนี่ยนะครับดีกว่าตัวเล็กนิดนึงนะครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยบางทีค่าถ้าแสงมากเกินไปเนี่ยค่านะครับความต้านทานมันจะต่ำลง ฉะนั้นแรงดันที่วัดได้มันก็จะเพิ่มสูงขึ้นนั่นเอง ก็จะทำให้สามารถเพิ่มความไวในการตรวจจับแสงได้นั่นเองครับ ฉะนั้นทางผู้ใช้งานก็สามารถที่จะนำนะครับในส่วนตัววงจรส่วนนี้ครับไปติดตั้งที่แผงโซลาร์เซลล์ของโซลาร์เซลล์เองได้เลย โดยใช้มอเตอร์นะครับอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแกนนะครับโซลาร์เซลล์แล้วก็ส่วนของตัว VR ตรงนี้อยู่อีกฝั่งหนึ่งของแผงโซลาร์เซลล์หรือแกนโซลาร์เซลล์ก็จะทำให้ในขณะที่ตัวมอเตอร์มันหมุนเนี่ยมันก็จะหมุนในส่วนของตัวเซนเซอร์ VR ตรงส่วนนี้ด้วยทำให้เราสามารถ feedback กลับไปได้ว่าตอนนี้โซลาร์เซลล์นั้นหมุนถึงจุดที่ต้องการแล้วหรือยัง ถ้าเกิดถึงจุดที่ต้องการแล้ว ก็จะทำให้มอเตอร์นั้นหยุดหมุนนั่นเองนะครับนี่คือการทดสอบในส่วนของตัวระบบควบคุมแผงโซลาร์เซลล์หมุนตามแสงแบบ 2 แกน โดยใช้ ESP32 ร่วมกับตัวเซนเซอร์ LDR ในการตรวจจับแสง นะครับพร้อมกับตัวบอร์ด L298N ในการขับมอเตอร์ผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ